สวัสดีครับ ผมโตนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆก็เลยว่าจะแอบหนีเที่ยวสักหน่อยนะฮะ ก็ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับ ก็ไปใกล้ๆแถวๆบ้านเนี่ยฮะพอดีนัดเพื่อนไว้อีกสองคนนะครับ จะแอบหนีเที่ยวด้วยกันนะฮะ ก็ว่าจะไปกันที่วัดขุนสมุทรจีนนะครับ ว่าบรรยากาศตอนนี้นะครับ ชุมชนที่ถูกคลื่นน้ำทะเลซัดเข้ามานะครับ แผ่นดินหายไปเยอะมาก รวมไปถึงไม่มีใครเคยรู้ว่าทางไปของขุนสมุทรจีนเนี่ยเป็นถนนเส้นที่สวยมาก ผมว่าชาวสมุทรปราการหลายๆคนก็ยังไม่รู้นะครับ ใกล้ๆบ้านด้วย ใกล้ๆกรุงเทพด้วย จากสามแยกพระประแดงเลยเข้าไปน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ โลครับผม ลองดูครับผม
In a dim lit room with a smoky haze, the sound of a trumpet sets the mood ablaze. Feel the rhythm moving through your soul as the guitar strum and the saxophone.
ให้ดูบรรยากาศทางที่เข้ามานะครับ ธรรมชาติมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยที่วัดขุนสมุทรเนี่ยนะฮะเคยมานานแล้วล่ะ มันจะไม่มีทางเข้านะครับเขายังไม่สร้างถนนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาทางเรือนะครับ จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เราจะเรียกกันสมัยนั้นว่าเป็นเรือแว้นนะฮะ มันมาก speed เต็มที่ทิ้งโค้งกันแบบมันเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้พัฒนาแล้วครับ ก็สร้างถนนเข้ามาก็จนถึงวัดได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นถนนที่สวยด้วยบรรยากาศดีด้วยนะฮะคือถ้าไม่มีเวลาจะไปทะเลเนาะแต่อยากได้กลิ่นไอทะเลนะฮะ ผมว่าที่นี่เลยครับ วัดขุนสมุทรจีน ทะเลเต็มๆครับผมแจ๋วเลย
Yes, swinging through the night, the perfect affair.
อ่ะ ตอนนี้เจอพวกมันแล้วครับ มารอมันเกือบชั่วโมง ตอนนี้มาเจอครับมาถึงก็กินก่อนเลย
เสื้อเหรอถ่ายแล้ว เอาน้ำใบเตย เอา
ถึงแล้วยังไม่กินกินนู้นมันมีที่นั่งกิน นั่งกินนั่งกิน นี่ครับ รอแม่งเกือบชั่วโมงนัดบ่ายสามแม่งมาบ่ายสี่
เลทชั่วโมงเดียวเอง
แล้ววัด
Hey there, baby, won't you come on over? I just wanna get to know ya. Ain't gonna be no pressure.
วันนี้เราอยู่ที่วัดขุนสมุทรจีนกันแล้วนะครับ ก็พา เพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่นะฮะ วันนี้เขาติดกับทะเลดูครับนู่นทะเล
Under the stars so bright,
ไปดูกันครับ
the rhythm of the music, we'll be feeling right. Won't you dance with me tonight? Dance with me, make me feel alright.
เย็นแล้วนะครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ เดี๋ยวพาไปดูโบสถ์ครับ
In each other's arms
โบสถ์ เก่าแก่ที่เป็นต้นฉบับเลยจริงๆก็คือเขาจะอยู่ในระนาบเดียวกับเมื่อก่อน ที่เป็นพื้นดินอันนี้เขายกสูงขึ้นมาแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนแสดงว่าที่นี่
กูอยากให้เห็นตากล้องเหลือเกินตากล้องกูเก่งน่าดูเลย
แสดงว่าที่เกาะเมื่อก่อนที่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะถูกน้ำกัดเซาะจากน้ำทะเล
คือ
Can dance
จริงๆแล้วมันเป็นผลจากที่โลกภาวะโลกร้อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมันก็จะมีปริมาณมากขึ้นจากที่สภาวะจากที่น้ำแข็งขั้วโลกมันละลาย
ใช่เหรอ
เพราะฉะนั้นทะเลมันก็จะซัดขึ้นมาเรื่อยๆซัดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไม่นานครับไม่นาน ถึงบ้านพวกมึงแน่นอน <laughs> ไม่นาน
Dance with me tonight.
จริงๆแล้วถ่ายได้อะมันจะเออ ตอนนี้เรามาถึงโบสถ์ที่เป็นโบสถ์เก่านะครับ ก็ สังเกตจากประตูทางเข้าครับพี่นุเป็นไงบ้างครับประตูทางเข้า
สังเกตได้ว่า มีหลักฐานของการแบบว่าน่าจะโดนน้ำกัดเซาะเยอะฮะดูดิ พื้นดินแบบว่า
ไม่ไม่เพราะว่าทางเข้าก็จะแคบลง
เตี้ยเตี้ย
เตี้ยลง
นี่คือมันซ้อจนว่าต้องทำพื้นใหม่ให้มันเหลือแค่นี้ใช่ไหม
สูงขึ้นใช่ จากเดิมที่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประตูโบสถ์มันจะสูงมากนะ
จริงมันน่าจะต้องอยู่ตรงช่วงนี้พี่นะเนี่ยที่ลงไปข้างล่าง
มันต้องเตี้ยลงไปอีกนะถ้าพื้นนะน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออเพราะว่านี่มันเหมือนเพื่อนเลยนะ
นี่คือราคา
ใช่เก่ามากเลย
ลองรอดนะฮะ โอเคแต่ผมจะเข้าไป ไหว้ข้างในหน่อยนะฮะ
ดูมันตื่นเต้นกันน่าดูครับผม นี่มันเด็กพระประแดงยังไงวะนี่เด็กพระประแดงปลอมปะวะ
เออผมไม่เคยมาเลยนี่จริงๆเลยเนี่ย
ฮะ เด็กพระประแดงปลอมปะเนี่ยฮะ
อยู่แค่คู่ใน
เนี่ยฮะโอ้ดูดิ
เออสวยสวยสวย
เป็นไงครับบรรยากาศครับที่ชั้นบนนะครับเป็นอุโบสถใหม่ นี่ครับ มองไปคือทะเลเลยครับผม
Nice.
เพราะฉะนั้นนี่ สำหรับเหมาะมากสำหรับใครที่ มีเวลาไม่เยอะ มีเวลาไม่มากแต่อยากพักผ่อนนะฮะเป็นไงครับ
ก็
วรจักรครับ
เห็น
สวยครับสวยบรรยากาศดี ข้างนอกมีมีเบียร์ขายใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามีเซอร์ไพรส์ กลางคืนเรามีเซอร์ไพรส์ หนูเคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับเด็กพระประแดงแท้ๆนะ
ครับอยู่พระประแดงมากี่ปีครับ
โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีนะฮะ
แม่งสามสิบกว่าปี
อยู่มา
<laughs>
สามสิบกว่าปี
มีใครให้มากกว่านี้อีกไหม
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
สามสิบห้าปียังไม่เคยมาเลยเนี่ย
ครับ นี่แหละฮะบางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ กับสถานที่ที่ใกล้ๆบ้านเราแค่นี้เอง
In the silence of the night, when the moon is shining bright, feel a fire burning deep within my soul. In the magic of the sound, as the rhythm starts to pound, I know tonight is where our hearts collide.
Hearts collide, we're dancing in the moonlight, sending sparks up to
ลมเริ่มเย็นแล้วมีกิจกรรมอะไรเพิ่มขึ้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ
ยังไงฮะ
อากาศ
บรรยากาศ
feel มาไงครับเอาเอาแบบ
เย็น
feel มาก่อนครั้ง
บรรยากาศมันได้ไง
บรรยากาศมันได้เหมือนคอมันเริ่มแห้งไงไม่รู้ลมมันเข้าคอเยอะไง
แรกเป็นไง
ใช่
อ๋อ
ต้องโดนต้องโดนสิงสัก
ใช่ไหม
When our eyes meet across the room,
หน่อย เป็นวัดเก่าแก่ของสมุทรปราการ ไปดูเดี๋ยวว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เสาไฟฟ้า ที่เหลือไม่มีอะไรเหลือแล้ว แสดงว่าแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินเกือบหมดเลยนะเพราะเป็นมีเสาไฟฟ้าถูกปะ
ถูกครับ
เนี่ย
โซนนี้ อันนี้แต่ก่อนต้องเป็นหมู่บ้านหมดเลยเนี่ย
แมนอิหลีตัว
แมน
<laughs>
อ๋อเสาไฟฟ้า
เนี่ยเสาไฟแต่ว่ากล้องมันมองมันอาจจะไม่ค่อยเห็น
ก็มี
มันอยู่ไกล
ยันนู่นเลยนะ
ดูขนาดเสาไฟฮะ
ถึงนู่นเลยนะ
นู่นอ่ะเออใช่นู่นออกไปยันนู่นอ่ะ
ดูขนาดเสาไฟทำให้รู้เลยว่าแบบน้ำกัดเซาะเข้ามาเยอะแค่ไหน
ซึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนมันเตี้ยมากนะที่ขนาดเสาไฟเรายัง ระดับมันยังแบบ สูงกว่าเราไม่เท่าไหร่เองเห็นนะ
ก็คือว่ามันมันมันท่วมมาจนกับเหลือเหลือสั้นแล้ว
ใช่ใช่ แสดงว่าเมื่อก่อนแผ่นดินเราเสียแผ่นดินไปเยอะมาก
โอ้น้ำ น้ำใสมากเลยนะ
ลองลงไปดูดิ
กันลองลงไหม
ยังไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาดิ
ฮะ
กลัวลงไปแล้วสามวันโผล่เรื่องเรื่อง
ไดโนเสาร์นะฮะที่เขาขุดได้ซึ่งสมุทรปราการบ้านเราเคยมีไดโนเสาร์นะครับ
เห็นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเขียนวานบูด้านี่
<laughs>
แต่สองเฮียอะไรวานบูด้านี่ สุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นของจริงๆอย่างนี้เลยเนี่ยแบบ
กระดูกมันแบบใหญ่มากนะ หัวมันนี่กระโหลกมันนะเนี่ย
นะครับ นี่มึงเด็กพระประแดงปลอมกันปะวะเนี่ยฮะเขามีมาตั้งนานแล้วมึงยังเพิ่งจะ
เออหิวโอ้โห นับถือเลยเริ่มใสเริ่มใสเลยเนี่ย โอเค
เขาก็เรียนเขาก็เรียนกันได้เนาะ
ว่าเขาเขาเขาขุดเขาจุดเป็นตัวตัวเป็นตัวเป็นซากไง
ไม่มันคง ตายเออ ฝากข้อมูลสำคัญครับถ้าใครจะมาที่นี่ครับข้อมูลสำคัญมากๆครับ
ข้างหน้ามีตลาดชุมชนเล็กๆอยู่ตลาดขุนสมุทรจีนนะ
ใช่ครับตลาดหน้าวัดหน้าวัดเลยครับครับผม
มีของกินมีน้ำมีอะไร
ไก่ย่างเป็นไงอร่อยไหม
ใช้ได้อยู่ครับ
ครับผมน้ำเป็นไงครับ
เย็นเจี๊ยบ
แล้วก็ทอดมันเป็นไงฮะ
อย่าแดกครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs>
วันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร หวาดกลัว ว่าชีวิตจะสำเร็จไหม
ได้ พระประแดงนะครับ
คิดมาก
เดี๋ยวจะไป หาเครื่องดื่มเย็นๆแก้ร้อนสักหน่อย
หลังจากที่เดินมาแบบ
เมื่อย มากเลยครับ ตามตามสินแสเขาแนะนำครับ
ครับ
ว่าให้ให้วางสิ่งไว้หน้าบ้าน
เราก็เลยรีบไปร้านปูนเลยสั่งแกะสลัก
เซเว่นครับ
หิน
ฮะเซเว่นมีด้วยเหรอ
มีครับสิงสามแพ็คสามสามสามตัวเลยครับ
อ๋อสามป๋อง
สามขวดเลย
อ๋อสามขวด ตามที่สินแสว่าเลยฮะ
ใช่มีสิ่งแล้วจะชีวิตจะมั่นคงราบรื่นร่ำรวย จาก
แน่นอนแน่นอน
หลังจากที่เราได้หนีเที่ยวกันแถวๆใกล้ๆพระประแดงบ้านเกิดเราเองนี่เองนะฮะก็นอกจากบรรยากาศของวัดขุนสมุทรจีนแล้วเนี่ยมันยังมีไฮไลท์อีกหนึ่งที่ที่อันนี้อยาก present มากซึ่งตัวผมเองอะเคยมาแล้วแหละ แต่ผมเชื่อว่าเด็กพระประแดงหลายๆคนยังไม่เคยมารวมไปถึง
ว่า
ผมว่าผมว่าดูแล้วมันเหมือนเป็นไฮไลท์เลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเป็นจุด land เหมือนอาจจะเป็นจุด landmark ใหม่ได้เลยนะ
ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่บางคนอะ
หลายคน
หลายคน
ผมว่าหลายคนก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ใช่เพราะว่าถนนเนี่ย เอาจริงๆเลยถ้าคุณมานะฮะถ้าคุณมาตอนกลางคืน
ครับ
ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยประเด็นคือคุณจะรู้สึกว่าแม่งโคตรเปลี่ยวเลยก่อนที่จะเจอถนนเส้นนี้นะ
อ่าฮะ
มันจะมืดตึ๊บมันจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันจะมีความแบบ
วังเวงวิเวงโหวง
วังเวงกลัวมันจะแบบไอ้เหี้ยกูจะถูกปล้นปะวะ เอาจริงๆจริงๆไหนๆก็เราก็มาหนีเที่ยวกันในบรรยากาศนี้แล้วนะฮะก็ควรจะต้องมีบทเพลงสักสามสิบแปดบทเพลง
จะเยอะไปนะ
เยอะไปไหม
เพื่อที่จะฝากไว้สำหรับ
อ๋อเขาอยากเขาอยากฟังห่วงหา
ฮะ
ห่วงหาบานาน่าโบ๊ท
อ๋อบานาน่าโบ๊ทบานาน่า จำจำจำได้ไหม
ไม่เห็นมีใครรักอ่ะเออ
ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย ไม่มีใครจะคอยซับน้ำตาไม่มีคนห่วงใย ในยามที่ใจฉันมันอ่อนล้า ไม่เห็นมีใครคิดถึงฉันเลย ไม่มีใครจะคอยซับ
เสียเวลาไม่มีคนห่วงใย
เห็นปะ ผมว่าแล้วผมต้องมั่ว
ลืมนิดนึงลืมนิดนึง
โยนทิ้งไว้ตาม
ไว้ตามลำพัง
อืม คำคืนเหน็บหนาว
สายฝนยังโปรยปลาย น้ำตาลินดังสายฝนพราว อยากมีความรักต้องการความทรงจำขอเพียงใครสักคนหนึ่ง มีใครสักคนคอยห่วงหา
ในชีวิตคนทุกคน ย่อมจะมีช่วงชีวิตเลวร้ายขอใครเพียงสักคน อยู่คอยช่วยเป็นกำลังใจ มึงก็เลือกเพลงซะสูงเลย
อยากฟังเฉย
ไม่เห็นมีใครรักฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาไม่มีคนใส่ใจ ในยามที่ใจฉันมันอ่อนล้า ไม่เห็นมีใครคิดถึงฉันเลย ไม่มีใครอยากจะเสียเวลาไม่มีคนห่วงใย
อ่ะฮุกพร้อมฮุกพร้อม
ถูกโยนทิ้งไว้ตามลำพัง อืม
ค่ำคืนเหน็บหนา
ดังหน่อย
วสายฝนยังโปรยปลาย น้ำตาลินดังสายฝนพราง อยากมีความรักต้องการความทรงจำขอเพียงใครสักคนหนึ่งมีใครสักคนคอยห่วง
ในชีวิตคนทุกคน ย่อมจะมีช่วงชีวิตเลวร้ายขอใครเพียงสักคน อยู่คอยช่วยเป็นกำลังใจ คนทุกคน ย่อมจะมีช่วงชีวิตเลวร้ายขอใครเพียงสักคน คอยช่วยเป็นกำลังใจ พี่ดูโซโล่หน่อย
แจ๋วว่ะ มั่วมั่ว โอ้นี่มือเบสเล่นขนาดนี้เลยเนี่ยไปแล้วเกิดไม่ตัดไม่ตัดเกิด
โอเคครับผมก่อนจะจากล่ำลากันไปนะฮะวันนี้นะครับก็เมื่อกี้แบตหมดนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ <laughs> เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบตแล้วเพราะว่าเราถ่ายกันมาทั้งวันนะครับก็เดี๋ยววันนี้ฝากไว้อีกสักหนึ่งบทเพลงครับเพลงนี้พี่จักรเขาขอมาครับผม อ่ะ
ลุย
ให้พี่จักรเขย่าดีกว่าคุณมาเออ
อ่ะ
เขียนมันมือมือมือไม่ค่อยสัมพันธ์กันตอนเนี้ย
นับด้วยนับด้วย
มา
วันนับด้วย
One two one two three
ไม่ใช่นับ
นี่หรือคือการตอบแทนของคนที่รักและหวัง
ดี
หรือจะเป็น วิธีที่เธอ คุ้นเคย
รู้ว่าเป็น
วิธีที่เธอคุ้นเคย